ดูที่เสื้อพี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เควิน
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าอยากมาเข้ามหาลัยนานแล้วฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาในโอกาสอะไร ตอนนี้ก็มีกิจกรรมที่พี่เขาจัด แล้วก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้ว
ก็รู้สึกว่าเป็นมหาลัยที่ดีที่มีทุกอย่างพร้อมครับ ก็เลยชอบ
แต่สนุกเพราะว่ารุ่นพี่แต่ละคนก็ดู friendly enjoy มากเลยครับ
ครับ สาวสวยมากครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
แล้วก็แบบพี่ๆแบบเป็นกันเองมากค่ะ แบบน่าอยู่แบบน่าเรียนนะคะ ก็เลยมาค่ะ
สวัสดีครับเทมครับจาก Class Photo ครับวันนี้กิจกรรมเวิร์กช็อปของน้อง Y2K นะครับก็คือให้น้องถ่ายภาพทั่วมอคอนเซ็ปต์ก็คือถ่ายให้ได้สวยให้เด่นที่สุด แล้วก็อยู่ในรั้วมหาลัยศรีปทุมนะครับ
สวัสดีครับพี่เอกนะครับจาก class Photo
Production
อ๋อผิดเอาใหม่คลาส สวัสดีครับพี่เอกนะครับจาก class Production อันนี้ครับพี่ก้องจาก class
Production เหมือนกันครับ
แน่นอนว่าคนนี้ก็ต้อง class
Photo
หลุดมาได้ไงก็ไม่รู้
ด้วย
<laughs> สำหรับ class Production วันนี้นะครับก็จะเป็นการให้น้องๆออกกองกันแบบว่า จริง ๆ เลย
ใช่
มาดูกันว่าน้องทำได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ พี่ไมแมปนะคะ จาก class event นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนน้องๆในส่วนของเวิร์กช็อปวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ live streaming ด้าน OBS แล้วก็จะมีในส่วนของทำ switcher จับกล้องทั้งกล้องเดินแล้วก็กล้องตั้งกันเลย ยังไงก็ฝากผลงานของน้องๆในคลาสนี้ด้วยว่าจะเป็นยังไงแล้วจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวไปเจอกันที่เพจคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
คำโตครับ
พี่นนท์ค่ะ พวกเรามาจาก class
Dance นั่นเอง ซึ่งพวกเราก็มีหน้าที่ในการสอนน้องๆนะครับ ซึ่งเพลงที่เราสอนก็คือเพลง
I Believe in You ค่ะ
ใช่ ซึ่งเพลง I Believe in You ก็เป็นเพลงประจำมหาลัยของเรานะครับ การที่น้องฝึกซ้อมกันเนี่ย เดี๋ยวน้องจะได้ไปมีส่วนร่วมในโชว์ของ One Open House
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมภูมิครับ เด็ก class Photo ครับ เด็กปี6เลยครับ
โอเค น้องภูมิเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกมากๆเลยครับ พวกพี่ๆให้ความรู้ผมเยอะมากเลยครับ ไม่กดดันเลยครับ
รู้สึกสนุกมากเลยครับแบบได้การได้ลองออกกองจริง ได้ลองพัฒนาฝีมือของตนเองและทักษะต่างๆเลยครับ
รู้สึกเหนื่อยแล้วก็สนุกดีรวมๆแล้วก็คือแบบตื่นเต้นมากก็มีกดดันนิดๆหน่อยๆครับผม
โอเคน้องฟอร์ดไว้เจอกันวัน Open House นะคะ
ได้ครับผมมากันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟอร์จาก class event นะคะ ก็บอกเลยว่าน้องๆ class event วันนี้ทั้งเก่งแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ ยังไงก็ขอฝากผลงานของน้องๆไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งกลัวไปก่อนประส
การจะสั่งมาสอนฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิด ชีวิตมีพรุ่งนี้ baby อย่าเพิ่งเตลิดมันจะเป็นยังไงอยากให้เธอลองดูแต่ยังไม่ลองก็คงไม่รู้